หากในอนาคตมีบริษัทที่ว่ารับทำหน้ากากเสมือนหน้ามนุษย์จริงเนี่ย คุณคิดว่ามันจะเป็นยังไง ในประเทศจีนมีแล้วครับ ที่ว่าเดิมอ่ะเขาทำหน้ากากหน้าคนเสมือนจริง เหมือนใครก็ช่าง เพื่อใช้กับการประกอบฉากในการแสดงหนัง ใส่ให้มันดูสมจริง ใส่ให้มันดูแบบได้อารมณ์อย่างเงี้ยต้องโคลนนิ่งหน้ากากคนขึ้นมานะครับ ให้มันดูแบบหน้าคนจริงๆอ่ะหน้าต้องการหน้าคนไหน ก็ทำแบบหน้าคนนั้นให้เหมือนแบบเกือบ 100% น่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นหรืออาจประมาณแสนนิดๆนะครับ แต่มันจะมีพวกที่ว่าเอาหน้ากากสั่งทำหน้ากากแบบนั้นน่ะมาใช้ แล้วไปก่อความผิดไปก่อคดีอะไรต่างๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับนะครับ หน้ากากนั้นน่ะมันสามารถที่จะคลุมลงมาถึงคอปิดลงมาหมดเลยในเสื้อในผ้าเนี่ย แล้วถ้าเขาเอาหน้ากากพวกนั้นมาสแกนในกล้องในแพลตฟอร์มในต่างๆ ถ้ามันสแกนผ่าน ถ้าเขามีข้อมูลส่วนบุคคลของผู้เสียหาย คนนั้นอาจจะเรียบร้อยนะครับ เสร็จตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพโดยไม่รู้ตัวนะครับ ด้วยหน้ากากโคลนนิ่งที่ทำเสมือนจริง ที่เขาทำขึ้นมาเพื่อใช้ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อันนี้ลองคิดดูครับในอนาคตอาจจะมี